คุณผู้ชมคะรัฐบาลผสม 11 พรรคนำโดยพรรคเพื่อไทยเรียกตัวเองว่ารัฐบาลพิเศษค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็มีพรรคสองลุงมาร่วมรัฐบาลด้วยตามมาด้วยการประกาศวางมือทางการเมืองของขั้วอำนาจ3ป.แต่ก็มีคำถามค่ะคุณเจษฎา3ป.ที่ว่านี้วางมือทางการเมืองจริงหรือไม่การแยกกันไม่ออกระหว่างขั้วอำนาจเก่ากับขั้วอำนาจใหม่ทำให้นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ตีความว่าจริงๆ3ป.ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าหลบไปอยู่ฉากหลังเบื้องหลังอุดมการณ์ทางการเมืองและอำนาจที่วางเอาไว้ตลอด 9 ปีติดตามจากรายงานของคุณปัญญาทิวสังวานค่ะ
นับแต่เหตุยึดอำนาจรัฐประหารและเป็นรัฐบาลคสช.ในปี 2557 รวมกับการเป็นรัฐบาลเลือกตั้งในปี 2562 จนถึงเมื่อวานนี้ 31 สิงหาคม 2566 วันที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงกับหลั่งน้ำตาพร้อมกับคำบอกลาที่ได้ร่วมงานกับทุกคนทุกฝ่ายมาโดยตลอด
บ่น
ประกอบกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่ลั่นวาจาขอวางมือทางการเมืองไว้ก่อนหน้านี้
หรือว่าอยากจะ อะไรก็ขอว่าไม่ต้องเป็นข่าว ก็พร้อมที่
และคงไม่ต่างกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหากแต่รอส่งลูกพรรคนั่งรัฐมนตรีในครม.เศรษฐาหนึ่งเสร็จก็คงนับถอยหลังก้าวออกจากถนนการเมืองหลังร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกัน 9 ปีเต็ม ช่วงถือครองอำนาจรัฐพี่น้อง3ป.ถูกเทียบเคียงทางการเมืองว่าเป็นคู่อำนาจ3ป.ที่เพียงแต่จับมือกันขับเคลื่อนประเทศขจัดปัญหาความขัดแย้งยุติความเห็นต่างและสอดประสานเดินเกมการเมืองในแบบอนุรักษ์นิยมประชาธิปไตยแต่เมื่อถึงจุดเปลี่ยนเข้าสู่ยุครัฐบาลเพื่อไทย โดยอ้างอิงจากสถานการณ์พิเศษเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคเสรีนิยมประชาธิปไตยลูกผสมผ่านการเจรจาร่วมงานหรือดิวข้ามขั้วข้ามฝ่ายซึ่งถูกตีความว่าขั้วอำนาจ3ป.ถึงเวลาที่ต้องปิดฉากแล้วแต่ในทางกลับกันก็มีข้อสังเกตว่าอาจแค่หลบฉากไปขับเคลื่อนอยู่ข้างหลัง แต่รองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวเชื่อว่าแค่หลบฉากเพราะหากประมวลภาพที่มาของรัฐบาลเพื่อไทยจะด้วยรัฐบาลพิเศษหรือสถานการณ์พิเศษก็เห็นตัวแทนของขั้วอำนาจเดิมทั้งที่ร่วมเก้าอี้รัฐมนตรีในครม.และที่นั่งอยู่ในกองทัพ
คือผมคิดว่าไม่จริงนะก็คือคนที่ถ้าคือในทางการเมืองเขาหลบฉากแต่ยังแสดงนะครับบทบาทนะครับอยู่ด้านหลังอย่างเช่นพลเอกประยุทธ์เนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็ถึงแม้ว่าเขานะอาจจะไม่ได้นะครับคนในโควต้าเขาที่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมแต่ถ้าดูส่วนอื่นนะครับข้าราชการหรือว่านะครับ ผู้บัญชาการในกองทัพเนี่ยมันก็อยู่ในปีของพลเอกประยุทธ์ซึ่งแสดงว่าพลเอกประยุทธ์ก็คงจะมีบทบาทอยู่หลังฉากเช่นเดียวกันพลเอกประวิตรคงจะแสดงนะบทบาทหลายๆอย่างอยู่หลังฉากที่เป็นน้องชายตัวเอง
สอดคล้องกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนพรศรียางกูล ซึ่งอ้างอิงว่าการปิดฉากขั้วอำนาจ 3 ป.เป็นเพียงเป้าหลอกทางการเมือง เพราะอำนาจอิทธิพลของ 3 ป.ไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคล แต่ถูกจัดวางปลูกฝังเป็น DNA ผ่านระบบระบอบที่เป็นอุดมการณ์ความคิดตลอด 9 ปีที่ผ่านมา
เราอาจจะเห็นว่า3ป.นะครับวางมือหายไปทางการเมืองแต่นั่นมันเป็นเพียงเป้าหลอกนะครับ เพราะอิทธิพลของ3ป.เนี่ยมันไม่ใช่ตัวบุคคลแต่มันเป็นความคิดนะครับแต่มันคืออุดมการณ์ของ3ป.ในช่วง9ปีนี้ นะครับที่ยังฝังรากลึกอยู่ในระบบราชการกลไกการขับเคลื่อนของรัฐบาล แล้วกลไกเหล่านั้นนะครับมีอายุราชการเหลือมากกว่าอายุรัฐบาลมากมายนัก นะครับเพราะนั้นรัฐบาลใหม่นะครับอย่าทำอะไรลุ่มล่ามนะครับไม่เช่นนั้นจุดจบท่านจะเป็นแบบรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ครับ
การขับเคลื่อนงานบ้านและการเมืองผ่านครม.เศรษฐาหนึ่งแม้นายกจะชื่อเศรษฐาทวีสินผู้ซึ่งมีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินเต็มแต่บริบทแวดล้อมนายกเศรษฐาไม่เพียงอยู่ภายใต้พรรคเพื่อไทยแต่ยังเป็นรัฐบาลผสม 11 พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลอยู่ด้วย โดยเฉพาะพรรคสองลุง 1 คือรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ 2 คือพลังประชารัฐของลุงป้อมที่คล้ายจะเป็นดุลอำนาจทางการเมืองซึ่งร่วมกำหนดทิศทางอยู่ด้วยแล้วยังมีภาพสะท้อนที่รุมล้อมสั่งการในเชิงความสัมพันธ์ทางอำนาจที่เรียกขานกันว่านายใหญ่อยู่เบื้องหลังปัญญาทิวสังวานไทย PBS รายงาน